ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินฺธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องคน คนเราเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ย จิตใจเนี่ย มันอยู่กับตัว จิตใจถ้าหากว่าออกจากร่างไปเมื่อไร ร่างกายนี้ก็หมดความหมาย พระพุทธเจ้าตรัสว่านิรัตถังวกริงครัง เมื่อวิญญาณออกจากร่างไปแล้ว ก็หมดความหมายเหมือนกันกับท่อนไม้กับท่อนฟืน คนนั้นจะเป็นพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีคหบดีพ่อค้าประชาชนยาจกวณิพก เหมือนกันทั้งสิ้น คือลงไปสู่ความตายแล้วก็หมดความหมาย ยศถาบรรดาศักดิ์ สิ่งที่มีเงินทองมากมายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เป็นอะไรก็ตามหมดความหมายทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกหลานเขามาร้องไห้ลูกหลานเขามาโศกเศร้าชั่วไม่กี่วัน ก็หายไปหมดแล้ว ชั่วไม่กี่เดือนกี่ปีก็ลืมกันไปหมด ก็เป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนนี่แหละเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสิยา ใครเล่าจะมาเป็นที่พึ่งของเราได้ อัตตาหินะสุดันเตหินาถังละปฏิดุลพัง เมื่อมาทรมานตัวของเราแล้วเราก็จะได้ที่พึ่งอันบุคคลจะพึงได้โดยยาก พระองค์ได้ทรงตรัสว่าที่พึ่ง คนไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆ แต่ว่าถ้าหากว่า รู้จักรักตน เราก็สามารถจะแสวงหาที่พึ่งได้ ถ้าหากว่าเราไม่รักตน เราก็หาที่พึ่งไม่ได้ เกิดมาทำแต่บาปแต่กรรม เกิดมาสร้างแต่ความชั่วร้าย เกิดมาทำในสิ่งที่ไม่สมควรที่จะชื่อว่า เราเป็นมนุษย์ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อทำลงไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำแล้วแล้วกัน ทำแล้วนั่นความชั่วที่เรียกว่าเป็นบาปนั่นจะติดตนตามตัวเราไป ทุกภพทุกชาติไม่ว่าชาติไหน เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็ควรที่จะเข้าใจว่าการที่ พวกเราเกิดขึ้นมาแล้วนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักตัวของเรา ก็เรียกว่าเป็นที่พึ่ง พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสต่อไปว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ทำไมพระองค์ยังตรัสว่าบุญเป็นที่พึ่งความดีที่เราได้ทำลงไป จะน้อยก็ดีจะมากก็ดี สร้างความดีให้แก่ตนและบุคคลผู้อื่น ความดีเหล่านั้นเรียกว่าบุญเป็นที่พึ่ง เพราะว่าเมื่อเวลาเราตายแล้วร่างกายเราก็นิรัตถังวกะลิงคลัง เหมือนกันกับท่อนไม้กับท่อนฟืนน่ะ เขาเอาไปเผาก็ไม่ร้องสักอีกมันเป็นอย่างนี้ และทีนี้เมื่อเราทำบาปเราก็ต้องไปทนทุกข์ทรมาน ลูกหลานไม่ได้ตามไปช่วยเราได้เพื่อนมิตรสหายไม่ได้ตามไปช่วยเราได้ ครูบาอาจารย์ไม่ได้ตามไปช่วยเราได้ เราก็จะต้องทนทุกข์ลำบากไปตามยถากรรม เรียกว่าความชั่วร้าย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ละเสียเถิดซึ่งความไม่ดีต่างๆ เป็นต้นว่ากินเหล้าเมาสุรายาเสพติดเป็นต้นว่าคดโกงคอร์รัปชันเป็นต้นว่าผิดลูกเมียคนอื่น เป็นต้นว่าเป็นคนลักคนขโมย ฉ้อโกงอะไรเหล่านี้ละเสียเถิด เราจะได้ที่พึ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปุญญานิปรโรกัสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นจะเป็นที่พึ่งของเรา เพราะฉะนั้นธรรมเทศนาเหล่านี้จะเป็นธรรมเทศนาที่เตือนพวกท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้านั้นทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต้องการอยากจะลื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นไปจากทุกข์ไม่ต้องให้ใครจะต้องมาทำบาปทำกรรม ให้พยายามสร้างบุญกุศลเป็นความดีเป็นที่พึ่งของตน นั่นแหละ เราจะได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และเราก็จะได้ไปได้รับความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้า ถ้าเราไม่เชื่อว่าชาตินี้มีชาติหน้ามี อันนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้ว เพราะว่าท่านทั้งหลายบางคนก็มาถามว่าชาติหน้ามีทำไมไม่เห็นคนตายแล้วไม่เห็นมาบอกสักที นั่นมันก็พูดก็เรียกว่าพูดเข้าตัวเอง สิ่งที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นั่น พระองค์มีตาทิพย์ ญาณที่หนึ่งที่พระองค์ได้รับในคืนวิสาขะ เพ็ญเดือนหก เรียกว่าวิสาขะเพ็ญเดือนหกพระองค์นั่งสมาธิอยู่ภายใต้ต้นโพ เมื่อปฐมยามพระองค์ได้บรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณ นั่นคือญาณที่เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้า ว่า ชาตินี้เป็นอะไรก็ ชาติก่อนเป็นอะไรมาใครตายที่ไหนเกิดที่ไหนก็เรียกว่าปุเพนิวา สันติปุเพนิวาสะ คือสามารถที่จะรู้จักว่าเมื่อชาติก่อนใครไปที่ไหนอยู่ที่ไหนทำอะไรมานี่ก็เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ แล้วพอเที่ยงคืนพระองค์ก็ได้สำเร็จจตูปาตญาณคือรู้จักว่าคนตายแล้วไปที่ไหนเกิดมานี่เกิดมาจากไหน พอตอนค่อนจะแจ้งพระองค์ก็ได้สำเร็จอาสวัคยญาณ คือญาณเป็นที่สิ้นไปแห่งกิเลส คือกำจัดกิเลสโดยสิ้นเชิงพระองค์เป็นผู้ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้น เราพากันเชื่อถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับถือพระพุทธศาสนา มีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราก็จะได้ที่พึ่งอันประเสริฐสวัสดี
สาธุ